หลังจากที่ภารกิจนะครับสถานีเกษตรหลวงอ่างขางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้ไปดูชาวบ้านที่อยู่แถวดอยอ่างขางนะครับเอ่อได้ไปเจอคุณป้านะครับโอ้โหคุณป้าเนี่ยน่ารักมากเลยเอ่อเส้นทางที่ผมไปนะครับผมผมนั่งบนรถจี๊ปแบบ โฟร์ wheel จริงจังเลยนะครับครับถึงจะสามารถขึ้นไปได้เป็นทางที่แบบโอ้โหทั้งทั้งเลี้ยวทั้งขึ้นทั้งคือมันไม่ได้เป็นถนนสวยๆครับมันคือดินจริงๆเลยนะครับ <sighs> ณเวลานี้นะครับบรรยากาศดีมากนะครับผมฝนอาจจะตกนิดๆนะครับผมแต่ทำให้แบบว่าอุณหภูมิเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณ ยี่สิบ ต้นๆนะครับเย็นสบายมากเลย และตอนนี้เดินอยู่ที่แปลงพีชของคุณป้าคุณป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าครับชื่ออะไรครับ
ชื่อดอกเหมยค่ะ
ชื่อดอกเหมยเหรอครับ อะไรคือดอกเหมยอะครับ
ค่ะ ดอกเหมยคนจีนนี่เขาจะแบบว่าเป็นน้องสาว
อ๋อ
อ่าแล้วก็ถ้าดอกตอนนี้เขาก็มีสมัยก่อนมีต้นโบ๊ยมาเขาก็เลยว่าดอกเหมยคือเหมยฮวา
ครับ อ๋อเมื่อกี้คุณป้าบอกว่าจีนนี่คุณป้าเป็นคนจีนเหรอครับ
คำเดียว ค่ะ
คนจีน
เพราะว่าเตียมาจากจีนแผ่นดินใหญ่
อ๋อคุณพ่อมาจากจีนแผ่นดินใหญ่เลยนะครับผมแล้วมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกแปลงนี้เนี่ยคงไม่ได้เป็นพีชตั้งแต่แรกใช่ไหมครับผม
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้ปลูกอะไรครับคุณพ่อนู่นสมัยนานมาแล้วอะครับ
ก็ปลูกมันฝรั่ง
ครับ
ปลูกฝิ่น
<gasps> หมกฟิน
ค่ะป้ายังได้ปลูกอยู่เลย
ป้ายังปลูกอยู่เลยแล้วก็ป้าก็สูบด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ เคยอยู่ <laughs> จริงๆเคยอยู่ค่ะ
อ๋อ เหรอครับอ๋อเหรอครับโอเคโอเคแล้วมาเปลี่ยนได้ยังไงอะครับโครงการหลวงมาช่วยยังไงครับ
ค่ะ อ๋อ คือว่าสมัยแต่ก่อนนี่ที่ป้าเขาปลูกฝิ่นปลูกอะไรนี่โครงการหลวงยังไม่ได้เข้ามาเพราะป้ามาอยู่ก่อนเนาะเตียอยู่ก่อน
ครับผม ครับ ครับ
พอหลังจากโครงการหลวงเข้ามามีหม่อมเจ้าพิเศษราชนีท่านเดินมาสำรวจก่อน
ครับ ครับผม
ยังไม่มีโครงการหลวงเนาะ
ครับ
อ่าแล้วพอมาเห็นว่าเอ๊ะที่นี่มันก็มีฝิ่นมีทุกอย่างแต่ว่ามีชมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มีแต่ชาวเขา
อา ครับ ครับ
แล้วต่อมาไม่นานท่านพีก็มีให้โครงการหลวงขึ้นมา แล้วก็มาเขาก็มาเปลี่ยนยอด
อืม
ก็ให้ให้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีท้อป่าซึ่งขายไม่ได้ราคาเราเราก็ต้องปลูกฝิ่นด้วยปลูกท้อด้วยใช่ไหม
อืม ครับอา
พอทางโครงการหลวงเข้ามาเขาก็ค่อยๆมาให้เอาเอากิ่งพันธุ์มาเสียบ
อ๋อ
พันธุ์นี่ก็อาจารย์บอกว่าเขาได้พันธุ์ดีมาจากเมืองอเมริกาเมืองนอกทางอาจารย์เพื่อเอามาเสียบกิ่งให้เนี่ยอย่างน้อยต้องสามปีเขาถึงจะออกลูกไง
อะฮะ โอ้โฮสามปีเลยอะเหรอครับกว่าจะออกลูกอุ๊ยก็นานเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในอดีตปัญหาที่เจอเจอปัญหาอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็สมัยแต่ก่อนนี้ที่ปลูกปัญหาอันใหญ่ก็คือว่าปลูกออกมาแล้วมันเอาไปขายยากการขนส่งยากเพราะว่าแต่ก่อนต้องใช้ม้าบรรทุกไป
โอ้โห
เพราะว่ายัง โครงการหลวงยังไม่มีถนนขึ้นมาเพราะโครงการมาทีหลังไงพอหลังจากโครงการหลวงเข้ามาแล้วก็เริ่มมีถนน
เข้าใจครับ อ๋อ ครับ
มันก็ยังลำบากอยู่เนาะสมัยก่อนแต่ก็ยังขนไปได้อยู่ไปขายที่เชียงใหม่
ก็ลำบากอยู่ใช่ ไปขายที่เชียงใหม่นะครับผมตอนนั้นก็อย่างที่บอกลูกจะยังไม่ค่อยใหญ่มากเล็กเลยและ
ค่ะ เล็กๆเล็กๆค่ะเป็นพันธุ์ป่าเอาไปดอง
และอร่อยไหมครับกินกินสดได้ไหมครับขมเหรอครับ
ไม่อร่อยค่ะขม ฝาดค่ะ
อ๋อแต่ปัจจุบันผมเห็นเนี่ยโอ้โหลูกใหญ่เลยนะครับผมผมวันนี้อาจจะไม่มีนะครับแต่ผมเห็นในในรูปนะครับโอ้โหลูกน่ากินมาก
ค่ะ ไม่มีเพราะเก็บไปแล้ว ค่ะ ค่ะ
แล้วพัฒนามาเป็นลูกใหญ่ๆแบบนี้ได้ยังไงอะครับ
เออก็ได้จากโครงการหลวงค่ะและโครงการหลวงก็จะมามีเจ้าหน้าที่มาแนะนำ
ครับผม ครับ
ให้เอาพันธุ์มาเสียบแล้วก็การใส่ปุ๋ยการให้ลูกใหญ่ทำยังไงเนี่ยค่ะ
ครับผมคุณป้าครับหัวใจสำคัญเลยของการเป็นเกษตรกรที่ดอยอ่างขางเนี่ย
ค่ะ
คืออะไรครับ
หัวใจที่สำคัญที่สุดก็คือทำให้ป้าเนี่ยบนดอยเนี่ยไม่ได้ปลูกฝิ่น
อ่า
อ่าแล้วก็จากไม่ได้ปลูกฝิ่นแล้วเราก็มาปลูกท้อปลูกอะไรแทน
ครับ
แล้วก็สามารถเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูลูกได้แล้วก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยได้ได้ซื่อสัตย์ได้ปลูกท้อปลูกพีชส่งให้โครงการหลวงทดแทนบุญคุณของในหลวง
ครับ อ่าหลังจากที่ได้คุยกับป้าปั๊บเนี่ยผมเห็นเลยว่าคุณป้าเขาเขาอาจจะไม่สามารถที่จะอธิบายความรู้สึกหรือว่าความดีใจที่คุณป้ามีต่อในหลวงแล้วก็โครงการหลวงที่มาช่วยชีวิตเขาจากเด็กคนหนึ่งที่ต้องปลูกฝิ่นกับที่บ้านจนปัจจุบันเนี่ยเป็นเจ้าของไร่พีชแล้วเนี่ยแล้วก็อีกหลายๆผลไม้ที่สามารถที่จะที่มาจากอเมริกาผมเห็นความความสุขที่คุณป้าเขามีจนในที่สุดเราคุยกันไปคุยกันมาคุณป้าเขาก็บอกว่าสุดท้ายเขาก็อยากขอบคุณในหลวงนะครับผม
ป้าก็อยากจะขอบคุณพ่อหลวงในหลวงของเราอ่ะที่ท่านได้มาให้ที่อยู่ที่กินของกับป้ากับครอบครัวกับคนดอยทุกคนเลยเนาะแต่สำหรับตัวป้ากับครอบครัวของป้าเนี่ยป้าก็ไม่รู้จะตอบแทนในหลวงได้ยังไงเนาะนอกจากความซื่อสัตย์เนาะ
ครับ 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 ครับ
ก็ป้าก็ไม่รู้จะพูดยังไงป้าก็ดีใจที่ท่านมาให้เนาะ
ดีใจ อ่า
ให้เราคนดอยได้อยู่ดีกินดีอ่ะเพราะถ้าไม่มีพ่อหลวงไม่มีในหลวงเราก็คงไม่ได้อยู่อย่างเงี้ยเนาะ
ครับผม ครับ <chuckles> ขอบคุณมากครับคุณป้าครับ
ป้าดอกเหมย เกษตรกรเชื้อสายจีนยูนาน ผู้อยู่ในทุกๆเหตุการณ์ การเปลี่ยนแปลงยกเลิกปลูกฝิ่น และไร่เลื่อนลอย ถือเป็นเกษตรกรผู้ประสบความสำเร็จ สร้างรายได้ที่มั่นคง จากการปลูกไม้ผลเมืองหนาวอย่างแท้จริง ครั้งหน้า รายการมิตรภาพไร้พรมแดน จะมีเรื่องราวของมิตรภาพระหว่างประเทศไทยกับนานาประเทศไหน ห้ามพลาด สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ